สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ ผม พาพวกเรามาที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมยืนอยู่ตรงวัดโพนะครับ เรามาทำอะไรที่วัดโพ <laughs> เราก็ มา ไหว้พระนะครับ ไหว้พระ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ เคยมาแล้วก็ ยังจำได้อยู่ก็คือ เมื่อเกือบประมาณสามสิบปีที่แล้วครับ มันจะมี ข้างหลังวัดโพเนี่ยนะครับหลังวัดโพเนี่ย ก็จะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่เคยกินมาประมาณสักสามสิบปีแล้ว อร่อยมาก วันนี้ก็เลย <laughs> มาก็เลยนึกถึงนะครับ นึกถึงก็เลย อยากจะ ไปกินนะฮะอยากจะพาพวกเราไปรู้จักด้วย เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่านะครับขายมา สามสิบกว่าปี นะครับ ว่าแล้วเราเดินไปดูกันว่า เป็นยังไงฝั่งตรงข้ามเรานี่นะครับก็จะเป็นศูนย์นิสสังเขต นครราชสีมา เป็นศูนย์นิสสังนะครับ แม่พระแห่งลาวาง อันนี้ก็จะเป็น วัดโพ นะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองโคราช ตรงข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น ป้ายสีส้มๆนั่นนะครับ โรงแรมโตเกียว โรงแรมโตเกียวเนี่ยครับวัดโพ อยู่ถนนสุรนารี ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา นะครับ หมุดหมายของเราเนี่ยอยู่ข้างหลังวัดนี่แหละครับ ข้างหน้า หน้าซอยนี่ก็จะเป็นร้านแสงทวีเนาะ อันนี้คืออยู่ข้างหน้าซอย แล้วก็จะมี ที่บอกกับเป็นศูนย์มิสซังอยู่ ตรงข้ามวัด แต่หมุดหมายของเราก็คือ เข้าไปในซอยนี้แหละครับ อยู่ ร้านเขาอยู่หลังวัดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่ อยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งแต่ตอนเนี้ย เห็นได้ข่าวว่าย้ายย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด หลังวัดโพ คือถ้าเกิดคนที่ สักสามสิบปีที่แล้วนะครับ คนที่ทำงานเป็นพวกหน่วยรถนะครับ พวกขายพวกของอุปโภคบริโภคเนี่ย จะต้อง รู้จักก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้เลย เป็นร้านที่ คนที่มาที่โคราชนี่ คือพลาดไม่ได้เลยด้วยประการทั้งปวง สำหรับท่านที่ ดูคลิปอยู่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับ มา โคราช อย่าลืมนะฮะอย่าลืม นี่ ร้านอยู่ตรงนี้ครับ นี่เขามีลานจอดรถด้วยนะ ลูกค้าทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลังวัดโพเนี่ยจอดรถฟรีจอดตรงนี้ได้เลย มีที่จอดรถ ติดกันมีร้านเสริมสวย นี่ร้านนี้เป็นอย่างนี้ นี่เรามานี่ก็คือช่วง ช่วงบ่ายแล้วนะครับ นี่ ชาวเด็ดชาวเด็ดรสเด็ด
อะไรค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นชิ้นส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีขาข้อ
อ๋อ อันนี้เป็นปีกเนาะเป็นปีกแล้วก็เป็นเป็นน่อง
ก็ ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ ของเราของเราสั่งชิ้นส่วนนะที่หนึ่งแล้วก็สั่ง เส้นเล็ก นี่ มีเลือดด้วย นี่บรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ประกันความอร่อย ใต้ฟ้าซิตี้หลัง คุณย่าโมก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดโพ อ่า นี่ ขายมาสามสิบกว่าปี นี่คือบรรยากาศ ร้านร้านนี้เขาขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อสองโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อ๋อขาย สองโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ก็คือขายทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
สองโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มก็คือสองโมงเช้าก็มาทานได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อวันหยุดก็แล้วแต่เราแล้วแต่เราสะดวกอะเนาะแล้วแต่มีธุระใช่ไหม
ใช่ แต่ส่วนมากไม่ไม่ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยเนาะยังไงก็มีคนแทนโอเค
ค่ะ
ว่าแล้วเราเรามากินกันดีกว่า นี่ อันนี้คือเป็น เส้นเล็กน้ำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นชิ้นส่วนรวมนะครับรวมชิ้นส่วน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลังวัดโพ อืม ของเขาหอม หอมกระเทียมเจียว อืมกระเทียมเจียวเขาหอมมาก น้ำซุปเขาก็กลมกล่อม นี่กินแบบไม่ต้องปรุง ก็ใส่เครื่องปรุงก่อน อืมแต่เครื่องปรุงก็อร่อยขึ้นมาอีก เลือดเลือด น้ำซุปเขากลมกล่อมดีครับ น้ำซุปเขากลมกล่อม แล้วมันก็จะหอมกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวก็หอม มืดแต่จริงๆมันมืด มองไม่เห็นหน้า เนื้อเป็ดเขาก็นุ่ม นุ่มแล้วก็หอม เครื่องยาจีน แต่ที่สำคัญคือกระเทียมเจียวเขาอร่อยมาก เดี๋ยวลองกินชิ้นส่วน นี่ ข้อไก่ ข้อเป็ด ไอ้เครื่องรวมเขาอร่อย รสชาติเขาแบบ แบบเข้มๆอ่ะ รสชาติข้นๆ อืม หอม หอมน้ำปลา เครื่อง เครื่องรวมเขา หอมน้ำปลา
ปังตอไปนานเลย จำไม่ได้เลย
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แหละ แต่ มี อะไรเป็นไก่ <laughs> ไอ้นี่คือขาไก่ อร่อย ชิ้นส่วนเนี่ย มันเป็นชิ้นส่วนไก่ ตุ๋นเปื่อยๆ อร่อย นี่ กระเทียม กระเทียมก็หอมมากกระเทียมเจียว ปีก นี่เขามีโปรโมชั่นด้วย อิ่มยกครัว ก๋วยเตี๋ยวไก่หนึ่งแถมหนึ่ง มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ ข้อ เรียบร้อย อร่อย <laughs> เดี๋ยวสั่งอีก โอเค เราก็จบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากพวกเรา ที่เข้ามาดูที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ